สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ ความเดิมตอนที่แล้ว อากาเป้ นายจะต้องตกหลุมรักฉันจนห้ามใจไม่อยู่ เมื่ออากาเป้ออกมารับเช้าอันสดใสกับเมืองที่ใหญ่โตขึ้น ชาวเมืองมากมายเดินดูบ้านเมืองเดินไปที่บ้านของเพนดากอน ซึ่งตอนนี้เขาไม่อยู่ ดาเนียลได้รีบมาต้อนรับท่านอากาเป้ ข้ามีเรื่องสำคัญมากครับ โปรดรับฟังด้วย อากาเป้แล้วพูด มีเรื่องอะไร ตอนที่ดาเนียลกำลังจะพูด โฮปก็ได้วิ่งมาพร้อม ท่านอากาเป้ ข้ามีเรื่องจะถาม ปกติเขาตั้งชื่อลูกยังไงครับ ดาเนียลตกใจ เจ้าโฮป เจ้ามีลูกแล้วหรือ โฮป เปล่าครับท่านดาเนียล ท่านดาเนียล ข้าแค่เตรียมพร้อมไว้ครับ อากาเป้คิดในใจอะไรกัน แต่งงานยังไม่ครบฤดูเลย จะมีลูกแล้ว อากาเป้บอกโฮปให้ถามดาเนียลแทน แล้วดาเนียลได้อธิบายถึงกฎการตั้งชื่อ ส่วนมากพวกเขาจะนำชื่อของพ่อแม่มารวมกัน หรือไม่ก็ตั้งตามฤดูกาลที่เกิดหรือเหตุการณ์สำคัญ ก็จะประมาณนี้ อากาเป้ก็ได้ฟังดาเนียลอธิบาย โฮปได้ฟังก็ทำความเข้าใจ ได้มีเด็กกลุ่มหนึ่งได้มาทางที่อากาเป้โฮปดาเนียลอยู่ เด็กพวกนี้ได้มาทำความเคารพต่ออากาเป้ และพูด ท่านดาเนียล ท่านจะสอนหนังสือไหมครับวันนี้ ดาเนียล ข้าจะสอนพวกเจ้าไปคอยก่อนเลย ข้ามีเรื่องสำคัญ ต้องบอกท่านอากาเป้ ท่าน ข้าคิดมาอย่างดีแล้ว ท่านได้โปรดสถาปนาปี อากาเป้ถามมันคืออะไร ดาเนียล มันคือปีที่บ่งบอกถึงช่วงเวลาของการมีอยู่ของอาณาจักร เช่น อาณาจักรมักกะโรนีคือโรนีที่ 758 ปี อาณาจักรเกตไว้คือ G.WGW 958 ปี เมื่ออากาเป้ฟังจนเข้าใจแล้วจึงได้พูดออกมา 1 ปีคือครบ1ฤดูกาลใช่ไหม ดาเนียล ครับท่าน อากาเป้ เช่นนั้นก็ตั้งว่า G.E GE 20 ปีก็แล้วกัน ดาเนียลได้ฟังก็น้อมรับปีนี้ได้แล้วก็รีบไปสอนนักเรียน โป๊ปที่ได้ฟังจึงวิ่งไปประกาศให้ทุกคนได้รับรู้ถึงศักราชใหม่ ชาวบ้านชาวเมืองประชาชนได้รับรู้ถึงศักราช พวกเขาก็ดีใจที่ตัวเองอยู่ในช่วงเวลาแห่งการก่อตั้งศักราช โป๊ปได้คิดที่จะจัดงานเลี้ยงอีกแล้วอีกครั้ง แต่อากาเป้ได้มาห้ามไว้ก่อน GE 20 วันนี้คือวันที่1เดือน1ปี20ก็แล้วกัน เสียงของเหล่าชาวบ้านที่มีช่วงเวลาแห่งความยินดี และเวลาผ่านไปได้มีร่างของมังกร ใช่เพนดากอน หลังจากบินเล่นอย่างสบายใจ ก็ได้บินกลับมาบ้านของตน การมาของเพนดากอนทำให้ชาวเมืองมาทำความเคารพแก่มังกร อาจจะเป็นความเชื่อก็ได้ที่ว่าเมื่ออยู่ใกล้มังกรจะทำให้อายุยืน กลายเป็นที่ชื่นชอบของมังกร อากาเป้ก็ได้มาทักทายการมาของเพนดากอน ตอนนี้ไม่รู้เพราะอะไรแต่สามารถพูดได้ว่าทั้งอากาเป้เพนดากอนเป็นเพื่อนแท้ต่อกัน สงสัยบ่นเรื่องรักๆใคร่ๆจึงสนิทกัน แล้วเวลาก็ค่อยผ่านไป อากาเป้ได้เดินไปรอบๆและคิดว่าที่แห่งนี้เปลี่ยนไปเร็วมากเลย สงสัยเขาต้องทำตัวให้สมกับที่เป็นราชาของพวกเขา แล้วก็คิดเช่นนั้นเขาก็ต้องแบกรับความรับผิดชอบอันมากมายนี้ เมื่อตกเย็นก็ได้กลับบ้าน วังที่ใหญ่โตกลับมีคนอยู่แค่3คน เมื่อกลับมาเปิดประตู คาเวียร์มองอยู่ เมื่อสายตาเห็นซึ่งกันและกัน คาเวียร์พุ่งเข้ามากอดอากาเป้ ทำให้ตกใจถึงการกระทำนี้ และเมื่อผู้หญิงที่กอดอยู่ สายตาของคาเวียร์ทำให้อากาเป้อายเป็นอย่างมาก ในความคิดของคาเวียร์ จังหวะนี้แหละตัดสิน เมื่ออากาเป้อายก็ได้จูบไปที่ปากของอากาเป้